ครับสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เราได้ทำการถ่ายทำทางช่องทาง YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับเป็นการ บอกสอนนะครับบอกสอนกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางศึกษาสะสมนะครับไม่มีผลกระทบกับใครไม่เดือดร้อนใครนะครับไม่โจมตีว่าร้ายใส่ร้ายใครนะครับเพราะที่นี่เราสอนอย่างเดียวนะครับส่วนใครจะรับข้อมูลไปในทางที่บวกหรือลบนะขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับผมไม่สามารถไปบอกว่าคุณต้องเชื่อผมนะคุณต้องฟังผมนะครับเพราะผมเองไม่มีเครื่องสแกนมีแต่กล้องนะครับใครมีเครื่องสแกนท่านก็เช่าพระผมไปแล้วก็ไปสแกนดูเอาว่ามีอะไรบ้างนะครับว่ามวลสารหลักมันมีอะไรบ้างมันจำเป็นไหมต้องมีดิน7ธาตุ7ป่า7สระ7เมืองหรือจำเป็นไหมต้องดูติดเหล็กไหลไผ่ดำหรืออะไรที่มันเขาพูดกันในช่องทาง YouTube อะครับ คือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มี มันมีครับแต่ว่า มันจะมีมากมีน้อย เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมใหญ่ชินบัญชรนะครับไม่ขอก้าวล่วง บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง นะครับเพราะอะไรครับขี้เกียจไปทะเลาะ นะครับแล้วก็ขี้เกียจไปขึ้นศาลนะครับไม่ขอเข้าไปยุ่งดีกว่านะครับใครชอบผมใหญ่ชินบัญชรก็สามารถเดินทางเข้ามาเรียนรู้กับเราได้ที่ศูนย์สาขาเราก็คืออยู่ข้างวัดไผ่สะเดานะครับเร็วๆนี้ก็คงจะปักหมุดได้แล้วนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ Subscribe ในช่องทางเรา Facebook เราเปิดเพื่อเป็นประโยชน์ YouTube เราเปิดเพื่อเผยแพร่นะครับเราทำงานผสมผสานกันนะครับจะได้มีแบบดีไซน์เก๋ไก๋นู่นนี่นั่นว่ากันไปผมเองนะครับบอกเลยว่า มีหน้าที่เผยแพร่นะครับหรือใครจะเช่าเราก็ยีแบ่งนะครับแล้วผมไม่ได้แบ่งแพงใครจะแบ่งแพงกว่าผมหรือถูกกว่าผมผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมทำก็คือผมสอน ท่านจะเชื่อไม่เชื่อสุดแล้วแต่แต่ละคนครับ อ่ะเข้าเรื่องเป็นประเด็นเลยครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่อยู่เบื้องหน้าท่านนี้นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มพิมพ์พระประธาน ครับหรือเรียกอีกตามภาษาเซียนเลยว่าพิมพ์วาสนานะครับเขาจะมีเสียดมนะครับแล้วก็อะไรนะวาสนา พิมพ์พิทักษ์อะไรอย่างนี้เขาตั้งชื่อกันมาทั้งนั้นเลยนะครับส่วน ใครจะชอบแบบไหนอย่างไรเรียกยังไงก็สุดแล้วแต่ความถนัดนะครับ ผมเองอ่ะกว่าจะศึกษาพระเกี่ยวกับพิมพ์พวกนี้ได้ นะครับ ผมเองอ่ะต้องเปิดหนังสือ อ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบได้นะครับ สมัยนี้ เปิด Google ถามปุ๊บตอบปั๊บ เห็นภาพอีกต่างหากมีภาพเคลื่อนไหวอีกต่างหากยิ่งเปิด YouTube ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับแข่งขันกันสูงมากในช่องทาง YouTube นะครับผมเองก็เช่นกันผมก็แข่งขันช่องทาง YouTube นะครับเพราะผมเองก็อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันเบอร์หนึ่งของผมไม่ต้องมาก มีคนติดตามสัก 1,000-2,000 คนผมก็ดีใจแล้ว นะนี่คือสิ่งที่ผมทำ นะผมไม่ได้คิดอะไรผมคิดว่าผมสนุกกับการกระทำสิ่งที่ผมทำเผยแพร่บอกสอนเป็นแนวทางศึกษาสะสม นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้บอกสอนทุกวันนี้นะครับ พิมพ์ที่อยู่ตรงหน้าย้ำนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มพิมพ์พระประธานหรือเรียกอีกอย่างว่าพิมพ์วาสนา นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่จัดอยู่ในแนวหน้าของเมืองไทยนะครับและเป็นที่มาที่ไปของเจ้าสัวท่านหนึ่งแต่ไม่ขอเอ่ยนาม นะครับเพราะเช่าไปในราคา50 ล้านเป็นอย่างต่ำปัจจุบัน100 กว่าล้านนะครับปัจจุบัน100 กว่าล้าน แต่ด้วยว่าพระเนี่ยแต่ละยุคแต่สมัยทำไม่เหมือนกันแต่เป็นพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างไปเลยนะครับนั่นก็คืออะไรครับปูนเปลือกหอยหอยที่ใช้ในประเภทนี้ก็คือหอยที่เป็นเบี้ยแก้หรือเบี้ยเงินตาในสมัยก่อนนั่นเองนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเราจะเข้าใจเลยครับเบี้ยเงินตาเนี่ยมันเป็นสีขาวมุกนะครับไม่ใช่ดำแดงไอ้แดงๆจุดๆไม่ใช่นะครับไอ้นั่นมันเป็นไอ้เบี้ยแก้นะครับเบี้ยของเราสมัยก่อนเป็นเงินตาเนี่ยมันเป็นสีขาวมุกนะครับอมเหลืองนิดๆนะครับถ้าเม็ดใหญ่ก็จะมีราคาค่างวดแต่ด้วยว่าสมัยก่อนมีการยกเลิกเปลี่ยนเงินตาทำให้เปลือกหอยประเภทนี้นะครับหายสาบสูญไปแล้วไปอยู่ในสมเด็จวัดระฆังเพราะมีการนำไปเผาบดตำโขกแล้วผสมผสานกับพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งสมเด็จพุทธจารย์โตท่านเป็นผู้สดำริการสร้างก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพระเนี่ยเวลาเขาเอาไปเข้าเครื่องสแกนกันเนี่ยมันจะเห็นว่าชัดเจนเลยว่า หอยมหาศาลในอดีตไปไหน นั่นก็คืออยู่ในองค์พระนั่นเองนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับเขาเขียนมาชัดเจนแต่หลายคนไม่ได้มาพูดถึงนะครับพอผมเปิดประเด็นไปเมื่อ9 เดือนที่แล้วนะครับแห่โอ้ยถล่มทลายเลยครับเปลือกหอยเปลือกหอยเปลือกหอยนะหอยอะไรไม่รู้นะ แต่สิ่งที่ผมได้บอกสอนได้ก็คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มานะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า1เราศึกษามาดีนะครับเราเปิดตัวช้าแต่ออกตัวเร็ว เปิดตัวช้าแต่ออกตัวเร็วแซงทางโค้งไม่มีหลุดโค้งเพราะอะไรเรามีข้อมูลแน่นเมื่อเรามีข้อมูลแน่นเราก็จะมาบอกสอนกันนั่นแหละครับเพราะผมจะพิจารณาจากพระองค์จริงเท่านั้นนะครับ จุดสังเกตในการดูพระชุดนี้นะครับท่านมองไปที่เกศนะครับมองไปที่เกศนะครับ เกศจะหยุดที่จรดซุ้มนะครับ แล้วก็จะไม่ตรงนะครับจะเอียงเอียงนะครับสังเกตนะเขาจะเอียงนะครับไม่ตรงแข็งโป๊กนะครับอ่อนช้อยนะครับเพราะแม่พิมพ์เขาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไทยตรงมีไหมมีครับแต่ว่าผมไม่พูดอะไรมากผมจะพูดแต่ไอลักษณะที่ผมมีนะครับแล้วองค์พระเนี่ยจะเป็นกระบอกใหญ่ๆนะครับการทิ้งแขนจะสวยและมองใต้หัวเข่าจะมีเส้นพระทิพย์นะครับ1เส้นถ้ามี2เส้นเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่ฐานแซมตามถนัดเรียกนะครับส่วนเรื่องของเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนเพราะว่าท่านจะได้เห็นบรรยากาศภาพนะครับชีวภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ผมสอนแล้วท่านได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมสอนตั้งใจฟังนะครับผมพูดไม่นานแค่วนไปวนมาให้ท่านลงเล่นท่านแหละไม่มีอะไรนะครับเราค่อยๆพูดค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆอ่านแล้วท่านจะเข้าใจว่าการเล่นพระสมเด็จพระพิมพ์นี้เรายังไม่เคยทำ YouTube นะพิมพ์ใหญ่วาสนาพระประธานนะพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์วาสนานะครับพิมพ์นี้เป็นถือว่าพิมพ์ดีนะครับและพิมพ์นี้นะครับพรุ่งนี้เราก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ให้นะครับในกรณีพิเศษสัก20องค์นะครับถ้าท่านใดสนใจก็เตรียมตัวไว้แต่ก็ต้องมาดูว่า พระจะมีเศษหรือเปล่าถ้าไม่มีเศษก็อดนะครับแต่ถ้ามีเศษพระนี่ก็จะมาแบ่งปันเช่ากันในราคาที่สามารถจับต้องได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งราคาค่างวดแต่พระชุดนี้ราคาทะลุไปแล้วณปัจจุบันเกิน100 ล้านนะครับด้วยว่าพระที่มีน้อยมันก็เลยแพงผมมีเยอะก็เลยถูกนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจให้ตั้งสติก่อนสตาร์ทก็พอครับ อ่ะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูหน้าจอด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราคัดพระขี้เหร่ไว้3องค์นะครับอ่ะ4องค์แล้วกัน ขำๆนะครับเพราะว่าเวลาผมสอนดูพระเนี่ย คือผมอยากจะให้ทุกท่านน่ะดูพระหลายๆองค์นะครับไม่ได้สอนให้ดูองค์เดียวนะครับการที่ท่านดูพระองค์เดียวท่านก็จะมีความรู้แค่องค์เดียวนะครับแต่ถ้าท่านดูหลายๆองค์ท่านก็จะมีความรู้หลายๆองค์นะครับแล้วก็มาดูว่าพระในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ เป็นไงครับยังกับมะม่วงสุกเลยเป็นไง นี่ครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเนื้อนะครับสิ่งที่หลุดออกไปนี่ก็คืออายุนะครับการแตกละลานหรือการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในองค์พระมันจะต้องเกิดขึ้นทุกองค์มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่เกิดนะครับผมฟันธงเลยนะว่ามันไม่เกิดนะครับถ้าพระอายุไม่ถึงพระที่จะถึงหนึ่งเขาบอกว่าพระต้องมีน้ำหนักไม่ใช่ครับพระบางครั้งมันก็คายน้ำไวบางครั้งมันก็คายน้ำช้านั่นคือน้ำที่อยู่ในองค์พระนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับน้ำหนักมากแล้วก็ให้มายึดติดเรื่องของเนื้อดีกว่าถ้าท่านพิจารณาเนื้ออย่างนี้เจอแบบนี้เช่าเถอะครับอย่าไปเสียตังค์ 4-5 หมื่นก็เช่าไปเถอะขอให้มันเป็นเนื้อเนี้ยผมไม่ได้บอกให้ซื้อ 4-5 หมื่นนะเปรียบให้ฟังนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอก เห็นไหม เนื้อสมเด็จการเล่นสมเด็จผมจะเน้นเลยว่าหนึ่งผมอยากให้ศึกษาเรื่องเนื้อถ้าท่านเก่งเนื้อแล้วท่านก็ไปเก่งเรื่องพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของมวลสารท่านไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันมี9ชนิด10ชนิดอ่ะผมมาตอบเลยนะมันมีมากกว่านั้นนะครับแต่ด้วยว่ามันจะมีอยู่ในครกไหนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าการโบกโขกตำเนี่ยมันใช้เวลานะครับมันไม่ใช่เครื่องโม่มันจะออกมาเป็น 100% มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีใครบ้าตำหรอกครับตำไปของมวลสารเป็น10 20อย่างไม่มีหรอกครับ ผมไปเด็กวัดก่อนผมรู้ครับการตำพระเนี่ยนั่งตำตบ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 จนฝ่าจะนิ่มจะนวดให้มันเข้าที่แล้วไปกดลงในบล็อกอ่ะโคตรลำบากเลยนะครับแล้วท่านนึกภาพอ่ะเอามวลสารใส่ไปโคตรลำบากหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเวลาดูพระนะครับอย่าไปยึดติดนะครับอ่ะองค์แรกผ่านไป มาดูองค์ที่สอง องค์ที่สองก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ เห็นไหม นี่คือการย่อยสลาย นะครับ เนื้อ ยังเป็นก้อนอยู่นะครับผิวจะคล้ายผิวมะละหรือเรียกอย่างว่าผิวมะกรูดก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นคลื่นเป็นสูงเป็นต่ำนะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนนะครับแล้วท่านมาดูเกตนะเดี๋ยวผมใช้ดูเกต ว่าเป็นจริงอย่างที่ผมว่าไหมนี่ท่านดูเกตนะเกตจะไม่ตรงอย่างนี้นะมันจะผิวนะมันจะผิว นะเกตมันจะผิว และมันจะไปจบที่ซุ้ม นะครับไปจบที่ซุ้มเห็นไหม มันจะไม่โผล่ออกซุ้มเลยครับมันจะอยู่ในซุ้มเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานเกตจรดซุ้ม ถ้าเป็นภาษาเซียนเขาเรียกเกตเอียงจรดซุ้มเขาเรียกอย่างนั้นเกตเอียงจรดซุ้มพิมพ์ใหญ่พระประธานเขาเรียกแบบนี้นะนี่เรียกตามเซียนนะเซียนไหนไม่รู้นะว่ากันไปนะครับก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปดูในเรื่องของนะครับ การเซตตัวของอายุพระก็คือด้านรักแร้ที่เป็นจุดที่ลึกที่สุดและเป็นจุดที่เราสังเกตได้ง่ายนะครับแล้วก็ไปดูที่หน้าอกนะครับท่านจะเห็นว่าเนี่ย การเซตตัวเนี่ยนะ ธรรมชาติ พระมันจะไม่ฝืนธรรมชาติครับมันจะต้องเป็นแบบว่าดูนุ่มสบายตานี่คือสมเด็จพระระฆังนะครับอ่ะองค์ที่3นะครับไปอย่างไวนะครับ คุยกันบ้างโม้กันบ้างเล่าสู่กันฟังบ้างว่ากันไป นะครับ นี่ท่านดูเนื้อดิ นะ พระสมเด็จของแท้ต้องอย่างนี้นะครับไอ้100 กว่าปีแต่ไอ้พระ30 ปีอย่าไปเล่นครับเห็นคุยจังเลยไอ้พระ30 ปีเนี่ยแท้แท้แท้นะครับแท้จริงเปล่าไม่รู้เพราะผมเชื่อว่าพระ ปลอมมาตั้งแต่สมัยปีไหนผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้ก็คือผมจะไม่เล่นแบบที่เขาเล่น เพราะผมรู้ว่ามันไม่ใช่มันเป็นพระปลอมพระเลียนแบบพระทำขึ้นใหม่พระทำเล่นเฉพาะกลุ่มนะครับแต่คนก็ไป พูดง่ายเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟครับ นะครับอยากจะได้พระดีๆอยากจะได้พระจากคนมีชื่อเสียงสุดท้ายเป็นไงครับนอนเจ็บนะลูกเมียก็นู่นนี่นั่นว่ากันไป ดูเนื้อครับ เห็นไหมเห็นเนื้อไหม นี่คือสิ่งที่ผมพยายามสอน นี่เนี้ยนะครับอ่ะองค์สุดท้ายนะครับ ปั๊บนี่โอ้โห สวยอย่างนี้นะผมบอกแล้วไงว่าการเล่นสมเด็จเนี่ย มันต้องเห็นอะไร เห็นไหม นี่ชัดไหม นี่ มันต้องเห็นทุกอนูสิครับ มีกล้องดีมีจอดีมีพระดีนะครับ หูท่านตาท่านเงินท่านท่านต้องวิเคราะห์แบบนี้ นะครับเห็นไหม แม่ดู นี่เห็นไหม พระสมเด็จวัดระฆังนะครับถ้าเราเล่นถูกทางมันก็ได้ของแท้แต่ถ้าท่านเล่นเชื่อคนใดคนหนึ่งนะครับผมบอกเลยนะครับ อีก10 ปีท่านก็ไม่ได้ของแท้หรอกครับเพราะท่านเชื่อคนคนเดียวท่านไม่ได้เชื่อคนหลายคนนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนที่เล่นพระสมเด็จพลาดเขาถึงบอกว่าสมเด็จเสร็จทุกลาย นะครับนี่นะครับสมเด็จเสร็จทุกลาย ผมไม่อยากให้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมสอนให้เป็นแนวทางไม่ต้องเช่าผมเช่าใครก็ได้ขอให้เป็นสไตล์เนื้อนี้แบบนี้เช่าเลยครับภาพอันนี้ไม่เสียเงินแน่นอนรับรองนะครับ ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้พยายามบอกสอนในการศึกษาสะสมพระเครื่องนะครับ ว่าการเล่นพระเล่นอย่างถูกวิธีนะครับมีสตินะครับ อยากให้ทุกคนนะครับตั้งสติก่อนเช่าพระทุกครั้งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหรือ Subscribe นะครับเพื่อเป็น ประโยชน์นะครับแก่การศึกษาสะสมพระผมใหญ่ชินบัญชรคืนนี้ ก็ถือว่า ทำดีที่สุดแล้วก็ได้แต่บอกสอนเชื่อไม่เชื่อเช่าไม่เช่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่านครับผม